สวัสดีครับ ผมเจมส์ ลาลีกาครับ วันนี้เจอกันในช่วงของการพรีวิวความพร้อมความเคลื่อนไหวลาลีกานัดที่ ยี่สิบเก้า เกมที่ เมโทรโปลิตาโนแอตเลติโกมาดริดนะครับพบกับอัลเมเรียแอตเลติโกมาดริดวันนี้สภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเกมรุกจะใช้กริสมันยืนกับทางด้านของอังเคลกอเรอาครับส่วนตรงกลางมีโกเก้โรดิโกเดอปอมาคอสโจเรนเต้ปั้นเกมส่วนทางฝั่งของอัลเมเรียสภาพทีมก็มีชูมี่ที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็ เอลเบราตูเร่กองหน้านะครับไอเคียเม่ แบ็กซ้ายนะครับรวมไปถึงทางด้านอเลคานโดโปโซที่บาดเจ็บก็ถือว่าเป็นตัวที่เจ็บมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับคู่หน้าวันนี้ของอัลเมเรียจะใช้เลโอบาฟซิเตายืนกับทางด้านหลุยส์ซัวเรสส่วนตรงกลางมีซามูกอสตาลูคัสโซเบโตเน่นะครับอานา ปุชเมาซึ่งฟอร์มกำลังดีแล้วก็ซ้ายเป็นกอนซาโลเมเรโลเป็นตัวขับเคลื่อนเกมถือว่าอัลเมเรียเป็นทีมที่เล่น เกมรับเราโต้ดีเพียงแต่ว่าเจอกับแอตเลติโกมาดริดนาทีนี้ไม่น่าต้านอยู่จริงครับ ตาหมีกำลังคึกทีมลงตัวนักเตะทุกคนกำลังพุ่งสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองโดยเฉพาะโรดริโกเดอปอกลับมาเล่นดีอีกครั้งคริสมันนี่เนียนกริบเลยนะครับเล่นในบ้านผมมองว่าหมีเหนือกว่ามีโอกาสที่จะทุบอัลเมเรียถึงแม้ว่าอัลเมเรียจะหนีตายก็ตามนะครับให้สกอร์แอตเลติโกมาดริดชนะที่ สองศูนย์ ครับ